สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพามาดูฟักแฟงที่ปลูกไว้นะครับ ก็ใช้เมล็ด หยอดลงไปสองเมล็ดนะครับ ก็ขึ้นมาสองต้นนะครับ สำหรับ ต้นนี้นะครับ เก็บกินลูกไปแล้วสิบกว่าลูกนะครับ เกือบเกือบยี่สิบลูก แล้วยังเหลือลูกอีก เดี๋ยวจะพานับดูนะครับว่า สองต้นนี้ที่ปลูกไว้โดยที่เราไม่ได้ ดูแลอะไรเลยนะครับ ปลูกในช่วงหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า มันให้ผลผลิต เรามากแค่ไหนนะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกลูกนะครับ สิบหกลูกใหญ่ๆที่สามารถเอาไปทำกินได้นะครับ นี่มีลูกอีกลูกหนึ่ง สิบเจ็ดครับผม ที่สามารถทำกินได้แล้วนะครับ อ้าวมีอีกลูกหนึ่ง สิบแปดนะครับ เอามีอีก สิบเก้า สิบเก้าลูก เป็นลูกใหญ่ที่สามารถ เอาไปทำอาหารกินได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกใหญ่ที่ เอาไปต้มจืด นะครับ ใส่หมู หรือว่าจะเป็นลูกเล็ก ที่ใหญ่ประมาณแขนนะครับ ก็สามารถเอาไป ต้มจิ้มน้ำพริก หรือว่าผัดได้นะครับ แล้วก็เอาไปรวมกับที่กินไปแล้วนะครับ เกือบยี่สิบลูก เฉลี่ยแล้วตอนนี้ประมาณที่เราได้กินแน่ๆนะครับ เกือบสี่สิบลูกนะครับ สองต้นที่หยอดไปนะครับ แล้วยังมีลูกเล็กๆที่ประมาณ สองสาม นิ้วอีก หลายลูกนะครับ ผลผลิตที่ได้นะครับ สองเมล็ดค่อนข้างจะคุ้มมากๆเลยนะครับไม่ต้องดูแลอะไรเลย แล้วก็ ยังได้กินอีก จากที่เห็นนี้เรายังจะได้กินลูกเล็กๆของมันอีกที่มันจะโต ในวันข้างหน้านะครับ ก็ เน้นเลยนะครับว่าสองต้นนี้ ไม่ได้ดูแลอะไรเลยครับ ตั้งแต่ปลูกเจอกันอีกทีก็คือเห็นลูกแล้วเราก็เอามากิน นะครับก็ เป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆในหน้าฝนนะครับไม่ว่าจะเป็นฟักเป็นฟักทองบวบอะไรก็แล้วแต่เราไม่ต้องดูแลเลยครับ แต่ว่าเราเน้นในเรื่องการปลูก ไม่ต้องเยอะนะครับพวกแมลงพวกอะไรมันก็จะไม่ค่อยมารบกวน นะครับก็ ฝากไว้นะครับ ถ่ายมาให้ดูกันนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ